สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาเจอกันอีกแล้ว เวลาที่เพื่อนๆซื้อเครื่องสำอางอะค่ะ เคยสังเกตที่ฉลากหรือข้างกล่องกันบ้างหรือเปล่าคะ มันจะมีสัญลักษณ์บางตัวที่เอ๊ะหลายคนแอบถามมาว่ามันแปลว่าอะไรนะ วันนี้นู๋ไก่จะมาแนะนำสัญลักษณ์ตัวนั้นให้รู้จักกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ไอ้เจ้าสัญลักษณ์ปลากระป๋อง เอ้ย ไม่ใช่ สัญลักษณ์คล้ายๆรูปกระป๋องเปิดฝาที่มีตัวเลขอยู่ข้างใน แถมตัวเลขข้างในก็ยังไม่เหมือนกันอีก มันหมายความว่ายังไงนะ สัญลักษณ์ตัวนี้จะบอกให้เราได้รู้ว่า หลังจากที่เราเปิดใช้เครื่องสำอางตัวนี้ไปแล้วอะค่ะ มันจะยังมีอายุต่อไปได้อีกกี่เดือน โอ้ไม่ มันไม่เหมือนกันกับวันหมดอายุที่เพื่อนๆมักจะชอบดูกันตรงนั้นนะคะ สัญลักษณ์ที่เราเห็นตัวย่อ เอ็ม เอฟ จี แล้วก็ตามด้วยตัวเลข ตรงนี้จะสื่อถึงวันที่ผลิต และบรรทัดถัดมาจะมีตัวย่อขึ้นต้นว่า อี เอ็กซ์ พี แล้วตามด้วยตัวเลข ตรงนี้จะหมายถึงวันหมดอายุ ในส่วนของวันหมดอายุตรงนี้ค่ะ มันมันแปลว่าถ้าสินค้าตัวนี้ยังไม่ได้ถูกแกะใช้ มันจะสามารถมีอายุต่อไปได้อีกกี่ปี อาจจะสองปีสามปี แล้วแต่เจ้าของผลิตภัณฑ์เขาระบุไว้ ซึ่งตรงนี้เองอะค่ะ มันจะได้ตามนั้นเป๊ะๆหรือเปล่าเนี่ย มันก็ยังขึ้นอยู่กับการจัดเก็บ ทำไมเครื่องสำอางที่เปิดใช้แล้วมันถึงมีอายุสั้นลงน่ะหรอคะ มันก็น่าจะมีอยู่สองเหตุผลใหญ่ๆเนาะ เหตุผลแรกอะค่ะ ก็คือ บางคนอะใช้ไม่ถูกวิธี เช่น เอานิ้วไปป้ายครีมโดยตรงอะค่ะ ไปสัมผัสเนื้อครีมโดยตรง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่านิ้วมือเราล้างมาสะอาดไหม ไปจับนู่นนี่นั่นก่อนจะมาสัมผัสเนื้อเครื่องสำอาง แล้วก็เหตุผลที่สองก็คือในเรื่องของการจัดเก็บ บางคนเอาไว้ในรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ รถยนต์ตอนกลางวันเวลาที่แดดร้อนๆน่ะ คนอยู่ยังตายเลยนะ เครื่องสำอางอยู่ในนั้นน่ะไม่รอดแน่ๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราซื้อเครื่องสำอางมาใช้อะค่ะ อยากจะให้ลองสังเกตที่ข้างกล่องกันนิดนึง ว่าเขามีคำแนะนำอะไรไหม เกี่ยวกับวิธีการใช้หรือว่าวิธีการจัดเก็บนะคะ เพื่อให้สินค้าเนี่ยอยู่กับเราได้นานๆ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้า เราจะมาบอกวิธีการสังเกตกันว่าเครื่องสำอางที่มันหมดอายุแล้วเนี่ย มันจะมีจุดสังเกตตรงไหนได้บ้าง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย